สวยจัด
ไอ้สัตว์นี่
<laughs>
เฮ้ย ดูเอ้ย เอ้
สวยจัดบ้าง
ย เอ้
เดี๋ยวไปสรุปเป็นอะไรเฮียครับพี่น้อง
ย เหี้ยครับพี่น้อง
โอ้ย ล้างแม่งไว้งั้นแหละล้างไว้งั้นแหละอยากแดกดีนัก
เหี้ยครับพี่น้องเหี้ยครับพี่น้อง
อยากแดกดีนัก
เหี้ยครับพี่น้อง
สวย สวย
เหี้ยครับพี่น้อง
เบาบาง เบ็ดหัก มาอ่านสู้ดีด้วยสู้ดีด้วย
ออกมา
บอกมีที่ไหนอ่ะเนี่ย
มีที่ไหนตกปลาได้เหี้ยมีที่ไหน
มีที่ไหนอัดมันเข้ามา อัดมันเข้ามาหลุดไปแล้วป่ะ
มีที่ไหน อยู่
โอ้โห อัดมาเร็วๆ
ตกปลาได้เหี้ยมีที่ไหน
ต้องเรียกตาแจ็ค
ไหน
เดี๋ยวไปให้ตาแจ็ค
โอ้โหติดข้าวไปด้วย
ไป
อะไรนี่อะไรกัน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 นี่
ไปนู่นบ้าง
ตัวอะไรครับตัวอะไรครับพี่น้อง มันเป็นตัวอะไร
วรนุชวรนุช
นี่
วรนุชมานี่
มานี่ซะ
ปลากูอยู่สวยๆแล้วมากินของกู
โอ้ย โอ้ย มานี่มานี่มานี่
นี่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  มุดแล้วติด
มุดมุด มุดมุดออกมานี่ มุด
โอ้ยมันโอ้ย
มุดเหรอ มุดเหรอมุดเหรอมุดเหรอนี่
ลากเลยบ้าง
นี่ โอ้โหแรงเข้าไปถึงคอนี่
ตัดเอ็นแล้วเมื่ออย่างนี้
สัตว์แล้วล่ะ นี่
ติดอยู่มุมปากเลยเนี่ย ตัดแล้วบ้าง ตัดไหม
ตัด